ดาวดาวดาวดีดูดาว
ฮัลโหลทุกคนค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไร
Nutcracker
มันจะได้แบบว่า feeling
ขโมนฉันจะตายไหม เชื้อมาให้พี่เลยนะลูกนะ
อันนี้คือยังไม่ได้เผา
กินเย็นเปล่า
เผามา เผามาเย็นเฉียบเลย
มันเย็น
ครั้งแรกก็โอเค
นี่น่ากูนะนี่น่านะ คือมันใหญ่มาก
เอาปะ
ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้คืออะไรคะ
แกงส้มชะอมกุ้ง นัว
ดูกุ้งดูกุ้งอ่ะ
นัว
ก็ออกจะได้มากิน
เราออกเพื่อมากินข้าวเนาะนัทมนต์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นัทมนต์ฉันจะตายไหม เราจะตายกันหมดนะ
เป็นไงเป็นไง
หอม
หอมเนาะ
เดี๋ยวไว้มารีวิว ต้องเป็นคนรู้เลยเจ้าของ
เจ้าของ
ปู่ของคิปปุ ไปที่ไหนก็มีคนอุปถัมภ์ เลขที่ออกก็คือ 1,360 เอามาอีกชุด ถูกเหมือนกินฟรี ไม่ต้องเช็คแล้วเพราะมันถูกมาก
คือ IG ด้านนี้นะคะ เฮ้ วันนี้เราอยู่เวรกันนะคะทุกคน พี่เตไปแล้วอ่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
IG
สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดีครู
เหมือน ต้น ไม่เป็นไรหรอก
มากินเลยค่ะ ตี 5ค่ะ
ตี 5ยังไม่ได้นอน แต่ว่าหน้าก็ยังสวยงาม
0 0 วินาทีงงมากนอน0 วินาที
เราจะไปกินอะไรนะ
กินโจ๊กตี 2แต่ตอนนี้ตี 5แล้ว
ไก่ทอดมาแล้วนะ
อันนั้นเขาสั่งไว้ลูก
อ้าวเหรอ นี่จะกะทิเหรอ งั้นเอากระทงเดียวพอ
เน้น สรุปถ่าย
ประหยัดพลังงานหน่อยพรุ่งนี้ตายอ่ะ
ไม่เห็นหน้าเอาใหม่ ค่ะ อร่อยป่ะเบน
อร่อย
กินยังอ่ะ
เมื่อกี้กินไปนิดนึงอ่ะ กินแบบนิดแบบนิดเลยอะ
กล้วยนะครับ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เหนียว
แล้วคืออร่อยไหม
อร่อยอร่อย
แองจี้ลองชิมดิ
อันไหนอันนี้อ่ะ
เนี่ยขนมต้ม
ไม่ต้องลองชิมว่ากูกินเข้าไปแล้ว
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยนะ อร่อยดีอร่อยดี ใช่ใช่
พี่เตก็หมดใจ
อ่ะพอแล้วสมมติว่าครบแล้วนะ6 ถึง 8 7ถึงเวลาใส่เฝือกมันจะได้แบบว่า feeling อ๋อ
สวัสดีครับภูมิ PLP ครับ
PLP PLP พันช่วยพันกรณีที่เราจะต้องใส่ยาวไปถึงปลายนิ้ว เช่นเรา repair tendon
ตีเหมือนเกียรติอะ หรือว่าพันธนิเก้
ไม่น่าโชว์เลยว่ะ นี่ของคุณหมอโถตัวจริง
ทีวีแชมเปี้ยนกี่ชั้นแล้ววะหนึ่ง
ท่าอะไรนะเมื่อกี้ เราคือพี่เดนหรือ มันต้องไม่พอ
นี่ตัด
มันต้อง2 ม้วนอยู่แล้ว ของจริงก็ต้อง2 ม้วนอยู่แล้ว
ต้องตัดตรงมือด้วย
ไม่เจ็บเจ็บ
การอาวุธนะผมจะกดที่ตรงนี้
โอ้โหโคตรเจ็บเลยพี่
อาจารย์
ที่อาจารย์
อารมณ์ดี
อาจจะสั้นไปนิดนึงนะพี่ว่าจะต้องขึ้นมาอีก
เจ้าของช่องครับใส่เฝือก
อันนี้เดี๋ยวเก็บขอบเอา โกง
หลวมมือหลวมหมดเลยอ่ะ
อุปกรณ์ที่เหลือ เมื่อกี้เราทำอะไรกันมาคะ
เราเป็นบ้า
เราทำเฝือกเราใส่สแลบเฝือกอ่อนค่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยไปยืนเต้น เมื่อกี้ทำอะไรไปบ้างนะ เมื่อกี้เราทำอะไรกันนะ นอกจากยืนเต้นอะ
อ๋อนอกจากเรียนเต้นหรอค่ะ เราก็ได้เรียน คิดไม่ออกอะ
เฝือกอ่อน
Proximal femur อันนี้คือ femoral head
Hello Hello อยู่เวรกันนะคะ
เบญจรัตน์ค่ะ เคยเจอเบญจรัตน์
เรากำลังจะไปเข้าเคสอะไรกันคะ
เคส distal end radius
ใช่ก็คือกระดูกข้อมือหักนั่นเองเย้ไปกันดีกว่าตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้ว ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนกันกี่โมงนะคะ
ต้องได้นอน สักกลุ่ม
ใช่เวรสุดท้ายแล้ว เย่
เย้
ไป